พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ ประปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็ขอมาแชร์ความรู้ทางกฎหมายนะครับ ให้กับเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านนะครับ ได้ทราบในประเด็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทางกฎหมายนะครับผม นะฮะ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมา บอกเล่านะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคดีเช็คนะครับ ในประเด็นที่ว่านะครับ เช็คที่ไม่มีวันออกเช็ค ถือได้ว่าเป็นเช็ค ที่ไม่มีวันที่ผู้ออกเช็ค กระทำความผิด นะครับผม อันนี้เป็นสาระสำคัญนะครับ ในเรื่องของ คดีเช็คทางอาญานะครับผม ตามคำพิพากษาศาลฎีกานะครับที่ 11401/2556 นะครับ ได้มีคำวินิจฉัยเอาไว้ว่า สาระสำคัญของความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค พ.ศ. 2534 อยู่ที่วันออกเช็ค คือ วันที่สั่งให้ธนาคารจ่ายเงินตามเช็คนั้นนะครับ ถ้าเช็ครายใดผู้ออกเช็คไม่ได้ลงวันที่ออกเช็ค ก็ไม่มีทาง ที่จะให้ผู้ออกเช็คทราบได้ว่าจะให้มีการใช้เงินตามเช็คในวันใด ซึ่งวันนั้นผู้ออกเช็คจะได้เตรียมเงินไว้ในบัญชีธนาคารอันพึงจ่ายตามเช็คนั้น หรืออีกในหนึ่งก็คือเช็ค ที่ไม่มีวันออกเช็คถือได้ว่าไม่มีวันที่ผู้ออกเช็คกระทำความผิด เมื่อข้อเท็จจริงฟังไม่ได้ว่าเช็คพิพาททั้งหมดลงวันที่ไว้แล้วณขณะที่ผู้เสียหายได้รับมาจากจำเลยทั้งสองจึงถือว่าไม่ได้มีวันที่จำเลยทั้งสองกระทำความผิด ดังนั้นคดีนี้จึงยกฟ้องไปนะครับ ผมขอสรุปให้ทุกท่านฟังโดยง่ายนะผมก็คือว่าการออกเช็ค ที่ว่ามิได้มีการลงวันที่ในเช็คนะครับ ไม่มีความผิด ตามพรบ ว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คนะครับ ไม่มีความผิดนะครับเช็คที่มิได้ลงวันที่ไม่มีความผิดทางอาญานะครับในส่วนของเช็ค นะครับผม ก็ขอฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทางกฎหมายนะครับ ให้กับทุกท่านฟังนะครับ ยังไงก็อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านใดที่มีคดีเช็คอยู่นะครับผม ถ้าต้องการให้ทนายความเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมตามเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ